ฝันเห็นกุ้งฝอย ท่านฝันเห็นกุ้งฝอยทำนายว่า จะมีโชคลาภทางการเงินดีขึ้น ที่มีเคราะห์หรือหนี้สินจะหมดสิ้นไป สิ่งที่ตั้งใจไว้มาก อาจจะยังไม่สำเร็จโดยทันทีทันใด แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะได้มาแบบฟลุกๆ ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอาการเจ็บป่วยอย่างไม่คาดคิดมาก่อน ระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณจะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ความรัก คนไม่โสดอย่าคิดแม้แต่จะมีกิ๊ก เพราะคนจะมีแต่ความยุ่งยาก วุ่นวายตามมาอย่างไม่คาดฝัน คนที่มีคนรักคู่ครองแล้วจะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ขัดใจกันระหองระแหงกันค่อนข้างรุนแรง ง้อและงอนก็ค่อยหายโกรธ คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่นโดยไม่รู้ตัวจนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ ดวงการเงินการงานจะมีผลให้การงานล่าช้ากว่าที่นัดหมาย ระวังจะถูกตำหนิได้ ต้องใช้ความพยายามและอดทนสูง ระวังจะใช้เงินเกินตัว หรือต้องเสียเงินเพราะคนรอบข้างในช่วงเดือนสองเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นควรประหยัดซะหน่อยก็จะดีมาก เลขเสี่ยงโชค 20 89 86 28 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ